ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำให้เราสบายและรวยได้ง่ายเนี่ย ผมเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย โอเคป่ะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในการที่รวยได้เร็วรวยได้ง่ายแล้วก็ทำแบบสบายๆผมเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเพราะผมคนที่หลีกเลี่ยงงานเยอะงานหนักจะมีความคิดสร้างสรรค์เยอะโอเคไหมถ้าใครอยากวันนี้อยากจะได้เอาไอเดีย
เออ อืม อืม
genius ไปสักสี่ไอเดียนะครับไอเดีย genius รวยเร็วอย่างที่เอ่ออะไรบิลเกตส์บอกนะครับบิลเกตส์บอกว่าถ้าคุณจะหางานยากๆถ้าคุณมีงานยากๆจงให้คนขี้เกียจทำ
อื
เพราะคนขี้เกียจจะหาวิธีที่ง่ายที่สุดข้อหนึ่งเลยคือว่ากำจัดความเชื่อซะว่าเหนื่อยว่ารวยมากขึ้นต้องเหนื่อยมากขึ้น
ม อืม
กำจัดความเชื่อกำจัดความเชื่อแบบนี้ไปซะ มันเป็นความเชื่อที่แบบ แล้วคุณถูกมันยากที่จะเอาเอาออกนะผมบอกได้เลยมันยากที่จะเอาออกมากเพราะคุณถูกถูกสื่อปันปนุมปนามปรุมอะไรไม่รู้มันรุมมาตุ้มทุกวันถ้าคุณเจอสื่อประเภทนั้นถ้าคุณไม่เลือกนะ คุณรู้ไหมเวลาคุณถ้าคุณไม่เลือกนะแล้วคุณก็สเปะสปะนั่งฟังแล้วโดยไม่มีโดยไม่มีไกด์อะไรที่มันเป็น true north หรือที่มันเป็นเอ่อที่มันเป็นเอ่อ true north คือ
หลักหลักให้แบบยึดอย่างนี้
ใช่ใช่เรียกว่ามีเหนือเหนือที่แท้จริงอ่ะ
อืม อืม
เหนือที่แท้จริงคือ true north เหมือนเข็มทิศอ่ะเข็มทิศมันจะมีเหนือมันก็ยังเหนืออยู่วันค่ำถูกป่ะ
อืม
คุณต้องมีสัจธรรม คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ไงเขาเขาก็ไปเชื่อพวกโค้ชต่างๆที่บอกว่าเออต้องทำงานหนักนะต้องทำงานเหนื่อยนะต้องสู้นะต้องแบบโอ้โหอึดนะต้องแบบรวย เรื่องอะไรที่คุณรำคาญเอาออกมันไปออกจากชีวิตนะครับข้อหนึ่งคือกำจัดความเชื่อข้อสอง เรื่องอะไรที่รำคาญเอาออกไปชีวิตคุณเพราะว่ามันอะไรบ้างมันมัน มันมันขัดกับกฎจักรวาลอันนึงที่เรียกว่ากฎแห่งความ passion
อืม
เวลาคุณรำคาญอ่ะคุณไม่มีพลังอยู่แล้วคุณเวลาพลังงานมันเท่ากับพลังเงินเวลาคุณรำคาญมันอ่ะคุณคุณไปทำด้วยสังกตายทำอ่ะมันไม่รุ่งอยู่แล้ว
มันต้องอดทนทำอ่ะ
ใช่
มันมันหมด passion ตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
ใช่คนส่วนใหญ่อดทนนะไปไอการการเอ่อคุณไปคุณไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
อืม
programming ต่างๆมาโปรแกรมต่างๆมาจากสังคมพวกนี้หรือว่ามาจาก ครอบครัวคุณเองด้วยซ้ำ ครอบครัวคุณเองมักจะชอบมากดดัน นะถ้าผมมาโชคดีหน่อยคือแมรี่ไม่เคยกดดันเลยนะตอนผมยังไม่รวยเนี่ยแมรี่ก็ไม่เคยกดดันเรื่องเงินแม้แม้แต่ครั้งเดียว
อืม
แม้แต่ครั้งเดียวผมอยู่กับแมรี่โชคดีมากถ้าคุณรอบตัวคุณกดดันคุณเรื่องเงิน มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเอาหูทวนลมบ้าง จำไว้
อืม
ให้เชื่อคำนี้เชื่อนี้เลยว่าเงินมันหาง่ายเขียนไปเลยพูดกับตัวเองอย่างนี้ทุกวันเงินหาง่ายพูดอย่างนี้ทุกวันแล้วพยายามเปลี่ยนความเชื่อนะครับด้วยการหาหลักฐานโอเคไหมพยายามเปลี่ยนความเชื่อด้วยการหาหลักฐานมาอยู่ใกล้ๆผมมามาอยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเงินมันหาง่ายมาก
อืมจริงๆแล้วเนี่ยเคยคิดตั้งแต่เด็กแหละนะคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือแบบห้ามเขาเรียกอะไรนะห้ามขี้เกียจต้องตื่น มันจะได้ยินคำพวกเนี้ยที่แบบว่าคนรวยเขานอนน้อยอ่ะ
ใช่
แล้วก็
จริงอ่ะ
เออแบบว่าเหมือนนอนนอนน้อยๆแบบ จริงไม่เคยได้ยินหรอ
เคยเคยเคยตอนเด็กๆตอน
คือแบบว่ามันจะมีเออตอนเด็กๆจะแบบว่าเนี่ยเขาจะนอนน้อยมากๆเลยแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็นอนดึกอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าคิดในใจเป็นคนขี้เกียจแบบ
อืม
ตื่นเช้าแบบนั้นน่ะทำไงดีวะอะไรเงี้ยคิดอยู่ตลอดแล้วก็บอกว่าเราเวลาพูดคำขี้เกียจออกไปก็จะโดนผู้ใหญ่ว่าตลอดเลยว่าทำไมเป็นคนขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยตัวเป็นขนหมดแล้วอะไรเงี้ยเราแบบล้ออะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ อ่าอ่า
ตัวเป็นขนจริงๆด้วยแล้วก็แบบเออแล้วก็แบบทำไงดีจนกระทั่งว่ามาได้ยินอาจารย์พูดตอนนู้นตั้งแต่ไลฟ์แบบนานมากแล้วว่าแบบเออมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นอะไรเงี้ย
<laughs> อืม ใช่
แล้วปรากฏว่าหาพวกเจอพูดง่ายๆคือแบบเฮ้ยอาจารย์มา confirm ความคิดนี้แล้วหลังจากนั้นอะที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือ key แพงนะว่าเงินหาง่ายอะคุณอาจจะแค่ดูคำมันแค่คำพูดเองค่ะครูนั่นนี่นู่นแต่เชื่อไหมครูพูดคำว่าเงินหาง่ายมาตั้งแต่ ถ้าถ้ามองตรงนี้ประมาณแปดปีละคือพูดไปก่อนอะไม่รู้อะง่ายไม่ง่ายแต่กูพูดไปก่อน
แต่แต่แต่วันนี้ทุกคนนะ แค่คำนี้คำเดียวอ่ะ
อืม
ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ ถ้าคุณพูดคำนี้คุณกลายเป็นตัวประหลาด
<laughs> จริง
เนี่ยคือโปรแกรมของของของเอ่อของสังคม
อืม
แล้วเขาทำให้ดูการเรื่องเงินหายากหรือการที่ต้องสู้เพื่อเงินอ่ะมันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำมันเป็นมันเป็นเป็นเป็นแบบตรารางวัลอะไรบางอย่างว่าโอ้โหเรา
เออ สรรเสริญคนแบบขยันมากๆลำบากสุดๆชีวิตต้องทรหดอดทน
ใช่ ใช่ ใช่
มันสะท้อนตั้งแต่หนังที่เราดูตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
เออถ้าอะไรที่แบบว่านางเอกมันจะเป็นอะไรมากไหมคือต้อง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 ยากลำบากชีวิตอะไรเงี้ยคือชีวิตมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีอะไรเงี้ย
เออ ถ้านี่เป็นเหตุผลที่เราผมไม่ค่อยชอบดูไอ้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 หนังเศร้าๆหรือไอ้
ดราม่า
ละครอะไรต่างๆที่มันมันมีแต่ความคุณคุณคุณถามตัวเองถามใจตัวเองดีกว่าคุณถามใจตัวเองดีกว่าถ้าคุณไม่ถูกดูพวกนั้นอ่ะ
อืม
คือคือดูพวกนั้นเยอะๆคุณอาจจะถูก อะไรอ่ะถูกถูกถูกโปรแกรมถูกสะกดจิตมาตลอดไงแล้วว่าไล่คนที่ดูหนังอกหักเยอะๆมักจะอกหักสังเกตไหมอกหักดูหนังคนจนๆเยอะๆคุณจะจน
<laughs> เออ
เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยแต่ไม่ใช่พวกคุณหรอกเพราะว่า
อืม อืมพวกคุณตื่นรู้แล้วเออ
พวกคุณมาดู ใช่อันนี้คือผ่านมาระดับหนึ่งแล้วแต่ผมต้องการให้คุณไปอีกระดับหนึ่งนะครับทุกคนฟังดีๆนะทุกคนไปอีกระดับหนึ่งคือคุณจะต้องปฏิเสธ
เออ
programming พวกนี้หมดเอ่อโค้ชครูไหนที่มันสอนบอกว่าให้นอนน้อยๆแข่งกันน้อยๆให้ทำงานหนักเยอะๆแข่งกันทำงานหนักเยอะหยุด หยุดเพราะอย่าห้ามไปห้ามไปฟังโปรแกรมแบบนั้นเลยนะครับผมทำงานเนี่ยบอกได้เลยทำงานนี่อาทิตย์หนึ่งถึงสามชั่วโมงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเอ่อแล้วก็อะไรที่มันเรียกว่างานแบบเนี้ยแบบมานั่งคุยกับคุณเนี่ยผมก็เรียกว่ามานั่งคุยเฉยๆอันนี้ไม่ได้เรียกว่างานคือมันไม่มีความความอยากความรู้สึกว่าเป็นงานเก็ตปะมันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นงานแล้วสิ่งที่เป็นการเตรียมตัวสอนมันชิลหมดมันสนุกหมดถ้ามันไม่ชิลไม่สนุกไม่ทำทั้งสิ้นเพราะว่ารวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฟังดีๆ
อืม อืม อืม
คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองกับรวยสิบเท่าได้ปีหน้านะครับจน แต่คุณจะต้องขี้เกียจกว่านี้คุณจะต้องคุณจะต้องทำไงให้ทุกอย่างมัน
เออ
simple เรียบง่ายกว่านี้นะครับ นี่แหละเป็นเป็นเป็น
คำว่าคำว่าขี้เกียจกว่านี้แบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนอนไม่ทำอะไรนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครูขยายนิดนึงแล้วก็แบบเข้าใจมากๆพออยู่ใกล้กับอาจารย์คือเหมือนกับว่าเราเราไอ้คำว่าขี้เกียจกว่านี้คุณแค่เอาสิ่งที่มันยากอะซับซ้อนออกไปจากชีวิตแค่นั้น
อืม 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 จริง จริง
ซึ่งอันนี้ครูเรียนกับอาจารย์โดยตรง คือตอนแรกไม่เข้าใจเลยว่าแบบไอ้ขี้เกียจคืออะไรวะคือไม่ทำอะไรเลยเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่
ไม่ มันเป็นการเอาเอาเอาความไม่จำเป็นออกไปชีวิต
เออ
ไอ้ที่มันจำไม่จำเป็นแต่หนักๆเรื่องไร้สาระเรื่องที่มันแบบ
เออ
มันมันมันมึงลำบากไปทำไมไอ้เรื่องนี้มันไม่สำคัญเลยมันแล้วมันทำให้คุณเนี่ยสมองเหลือไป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 เพิ่มมูลค่าให้ตัวเองเป็นสิบเท่าแต่แทนที่จะมานั่งลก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 อะไรของคุณแล้วไอ้คนที่มันไม่คนที่มันไม่เอ่ออะไรอ่ะคนที่มัน
อืมอืมอืม
มันทำเยอะๆมั่วๆไปหมดเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเลยว่าอันไหนสำคัญ
ไม่มีโฟกัส
ใช่เขาจะมองไม่เห็นเลยมันทำเงินวันนี้จะสรุปเลยคุณจะต้องคุณจะต้องมีพลังทวีและเครื่องทุ่นแรงโอเคไหมพลังทวีและเครื่องทุ่นแรงในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็น
อืม
mentor นะครับคุณมาเจอผมเนี่ยคุณจะรู้เลยคือคนมันเรียนจากตัวอย่าง แล้วคุณจะรู้ว่าไวไวมันเป็นยังไง
อืม
ผมรู้จักไม่รู้จะบอกพวกคุณเนี่ยไม่รู้จะบอกคนยังไงเลยเวลาคุณอยู่ใกล้ๆเหมือนผมอยู่ใกล้ๆอาจารย์ตอนที่ผมยี่สิบปีที่แล้วนะตอนผมสร้างตัว
อืม อืม
พอไปอยู่ใกล้เขาแม่งอ๋อแม่งง่ายขนาดนี้เหรอวะไอการที่กูเป็น top ของโลกมันไม่ใช่ยากกูแค่โฟกัสแล้วโฟกัสให้ถูกเรื่องเข้าใจป่ะแต่คุณก็เป็น
อืม อืม
top ของ top ในเรื่องใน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 
ความถนัดของคุณอะ
ในความถนัดของคุณและรวยแบบง่ายๆผมต้องการให้แบบนี้แล้วคุณจะได้มีเวลาเที่ยวมีเวลามีความสุขแล้วมันจะมีทางเลือกอีกเยอะมากเวลาคุณรวยมันมีความเวลาคุณรวยแบบเหลือเฟือนะใช้คำว่าเหลือเฟือไม่ใช่รวยแบบมีภาระเยอะๆมีธุรกิจมาอุ้มมีพนักงานเพียบมีค่าใช้จ่ายเพียบมีใช่คุณก็จะเป็นทาสของธุรกิจข้อแตกต่างคือทาสคุณเป็นทาสของธุรกิจตัวเอง
ไปไหนไม่ได้
หรือคุณเป็นนายแห่งเงิน
อืม
คุณเป็นนายแห่งความเหลือเฟือทุกคนคุณจะต้องเข้าใจเรื่องพลังทวี ทำไม ในคอร์สนี้นะ ผมสอน วิธีการ รวยเวลาคุณรวยเนี่ย บอกได้เลยในโลกนี้มีวิธีการรวยอยู่อันเดียว principle อยู่อันเดียวกฎหลักหัวใจหลักของความรวยอยู่อันเดียวบางทีคุณไปเรียนไอ้ Harvard Business School อะไรแม่งยังไม่เคยสอนอันนี้นะบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ส่วนใหญ่บางทีมันไปสอนเรื่อง production เหมือนหมุน accounting financial accounting อะไรบ้าบอคอแตก organizational behavior พฤติกรรมอะไรองค์กรบ้าบอคอแตก หัวใจมีแค่นี้เว้ย ซื้อต่ำขายสูงแล้วยิ่งถ้าคุณเนี่ย เอาไอ้ตรงซื้อต่ำให้มันต่ำที่สุดคือต้นทุนต่ำที่สุด ค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด แล้วตรงนี้เนี่ยอัพให้ขึ้นเร็วเยอะที่สุดเยอะที่สุดเยอะที่สุดเนี่ย จนตรงนี้มันเป็นศูนย์
อืม
และไอ้ตรงนี้แม่งเป็น infinite อ่ะ infinity อ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปได้หมดเลย
อืมอืมอืม
ยังไงคุณก็รวย
อืม
ยังไงก็รวยเนี่ย คุณนะครับทุกคนถ้าใครยังไม่เคยเรียนคอร์สนี้ คอร์สนี้คือบอกยี่สิบเจ็ดวิธีไม่ใช่ยี่สิบสี่ด้วยผมให้เพิ่มอีก
อืม
ยี่สิบเจ็ดวิธีทำยังไงไอ้ตรงนี้แม่งต่ำจนแม่งต่ำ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 จนไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วตรงนี้สูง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 ขึ้นไปได้
อืม
คุณจะไม่มีทางเจ๊งไม่มีทางไม่มีทางขาดทุนไม่มีทาง
อืม
แล้วไม่มีเรื่องนี้ไม่มีใครคิดขาดคิดคมเท่าผมแล้วทุกอย่างใช้มาหมดแล้วในประเทศไทย
อืม
มันเปลี่ยนผมจากคนร้อยล้านเป็นพันล้านแล้วมันเปลี่ยนจากลูกศิษย์ของผมที่แบบว่า บางคนยังเกินผมยังไม่ถึงล้านเลย
อืม
มีตอนนี้เป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านบางคนเป็นพันล้านตรงจำไว้นะ ถ้าคุณอยากรวย คุณจะต้องซื้อต่ำขายสูง
อืม
ไม่คนคนส่วนใหญ่ที่สอนธุรกิจไม่ไม่ขาดเรื่องนี้ไม่ไม่
ไม่กล้าพูดตรงๆแบบแบบแบบเนี้ยแบบฟันธงอ่ะ
ใช่ แล้วกลัวด้วย
อืม
กลัวว่าเฮ้ยไม่เห็นแก่ตัวเฮ้ยแม่งอะไรนะ
อืม อืม
อะไรนะอะไรอะไรขายขายเกินราคาเกินควร
อืมอืม
ผมบอกได้เลยฟังดีๆลูกค้าคุณไม่แคร์ว่าต้นทุนเท่าไหร่หรอก ลูกค้าเขาคุณไม่แคร์
อืม
มันจะมีลูกค้าประเภทหนึ่งที่ไม่แคร์เลยเขาแคร์ว่าเขาได้คุณค่าแค่ไหน
อืม อืม
เท่านั้นเองนี่บอกความลับอีกอันนึงนะ
อืม
จำไว้ถ้าลูกค้าคุณแคร์ว่าต้นทุนแค่ไหร่เปลี่ยนฐานลูกค้า
อืม
ถ้าลูกค้าคุณแคร์ว่าคุณต้นทุนมึงมาเท่าไหร่คุณต้องเปลี่ยนฐานลูกค้าละ
อืม
คุณเปลี่ยนไปคนประเภทที่ว่าแม่งไม่แคร์เขาแคร์ว่าคุณให้คุณค่าเขาเท่าไหร่
อะไรอืม
แล้วเขาไม่แคร์เรื่องต้นทุนคุณหรอก แปลว่าถ้าคุณฉลาดลดต้นทุนคุณคุณจะกำไรทันที
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่ขาดเรื่องนี้คุณไปเรียนแม่งสี่ปีผมไปเรียนปริญญาธุรกิจสองใบไอ้ใบเอ่อใบหนึ่งที่ เอ แบค ไอ้ เรียน เอ แบค หนึ่งสองสถาบันดีกว่าแต่ไปได้ปริญญาที่ออสเตรเลียด้านธุรกิจ บริหารธุรกิจ ไม่เคยขาดเรื่องนี้ ไม่เคย
ไม่ฟันธงเรื่องนี้
ไม่ฟันธง แล้วไม่เคยบอกด้วยไม่เคยบอกว่าหาเงินยังไงขายยังไงไม่เคยบอกส่วนใหญ่ไม่ไปเรียนอะไรรู้ไหมบอกเขาแตกออกมาขายไม่เป็นออกมาไปเป็นพนักงาน
อืม
โอเคเขาแข่งกันไปพนักงานบริษัท บริษัทใหญ่ๆอ่ะพยายามพยายามไปเป็นได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยจะได้มาอวดพ่อแม่อวดคนได้แต่ว่าเงินเดือนแม่งไม่เท่าไหร่โอเคป่ะ
อืม
ตรงไหมชัดเจนไหม
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคุณอยากรวยเร็วคุณต้องขาดต้องประหยัดแรงตัวเองทุ่นแรงตัวเองทวีคูณแรงตัวเองคอร์สนะครับชื่อว่ายี่สิบสี่พลังทวี ยี่สิบสี่พลังทวีเป็นพันล้านนะครับคอร์สนี้ไปลงซะนะครับคอร์สนี้ให้ราคาวันนี้ ปกติขายอยู่ สองหมื่นสี่พัน บาท นะครับวันนี้วันนี้เนี่ยให้ราคาแบบเริ่มต้นเลยตอนที่เพิ่งเริ่มขายเลยนะครับวันนี้ราคา
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทจำไว้ไม่เคยมีใครรวย ได้ โดยไม่มี เครื่องทุ่นแรง
อืม
โดยไม่มีพลังทวี
อืม
ไม่เคยมีใครรวยได้ถ้าคุณพึ่งแรงคนเดียวไอ้ปรัชญาพึ่งแรงคนเดียวคนเดียวนี่มันเป็นปรัชญาที่แย่มาก
อืม อืม
ปรัชญาแบบ สามร้อยปีที่แล้วอะพึ่งแรงตัวเองคนเดียวแล้วทุกคนคนถูกฝังหัวจากหลักสูตรการศึกษา
อืม
ผมบอกได้เลยนะคุณจะคุ้มมากคอร์สนี้รีบไปลงให้สิบคนเท่านั้นนะครับหนึ่งแปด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 
อืม
ยี่สิบสี่พลังทวีบอกทีมงานของผมนะครับอีกคอร์สหนึ่งถ้าเกิดอยากจะได้แพ็คคู่ที่มันเสริมกัน บอก how to ให้ด้วยคอร์สชื่อว่าทำร้อยล้านให้เป็นเรื่องเล็ก ทำร้อยล้านให้เป็นเรื่องเล็ก
ตอนนี้ชอบตั้งแต่ชื่อละจะได้ไปเรียนด้วยตอนนั้น
นะ ใช่ร้อยล้านเป็นเรื่องเล็กอะตอนนั้นมันร้อยล้านไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับผมนะกว่าจะหาได้ร้อยล้านคือแม่งก็ใช้เป็น
อืม
อะไรตอนนั้นก็หลายปีอะตอนนั้นสิบปีต่อสิบล้านต่อปีก็ถือว่าเฮ้ยดีใจแล้วนะสิบล้านต่อปีก็คือดีใจแล้วนะตอน
อืม อืมอืม
ยี่สิบปีที่แล้วตอนผมเพิ่งเริ่มออนไลน์
อืม
แต่ว่า ตอนนี้ร้อยล้านเรื่องธรรมดามากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับคอร์สนี้เนี่ยมันต่ำกว่า สามหมื่นไม่ได้
อืม
มันต่ำกว่าสามหมื่นไม่ได้มีแค่วันนี้ที่จะให้ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คอร์สร้อยล้านให้เป็นเรื่องเล็กวันนี้ราคา
โอ้ราคาดี
สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใครซื้อสองคอร์สพร้อมกันนะครับ
อือฮึ
สองคอร์สพร้อมกันลดไปเลย จากราคาเป็น น่าจะ แปดหมื่น นะครับราคา แปดหมื่น ให้ไปเลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท
โอ้สองอัน
สองอัน สามหมื่นห้าพัน บาท
คุ้มมากราคาดีมาก
แต่วันนี้เท่านั้นนะครับต้องวันนี้เท่านั้นอยู่ในไลฟ์นี้เท่านั้นหลังจากไลฟ์ก็คือไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ